ลาลา สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
สวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
สวัสดีจ้า
ค่ะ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 
จ้าจ้า
อ๋อจ้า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 
สวัสดีค่ะ
ค่ะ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 
ท่านผู้ชมทุกท่าน
ท่าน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 
ในวันนี้
นี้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 
ท่านได้ชมโชว์สุดอลังการ
การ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 
พร้อมหรือยัง
ยัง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 
บ้าเปล่าเนี่ย
บ้าปะเนี่ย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 
บ้าก็บอกเขาไปว่าไม่บ้า
บ้าบ้าบ้า
โอ๊ยพอแล้ว
พอแล้วแล้วแล้ว
พอแล้ว
แล้ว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 
เอ้ยก็บอกว่าพอแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
พอแล้ว พอได้แล้วไม่ต้องเล่นแล้วโอ้ยอ่ะเข้าโชว์
ถ้าพร้อมแล้ว
แล้วแล้วแล้ว